ไขมันพอกตับเพราะคุณทำแบบนี้ เตือนกันเลยนะครับเพื่อนๆ ใครมีพฤติกรรมแบบนี้แก้ไขด่วน ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ คุณจำไว้เลยนะครับ อย่างที่หนึ่ง กินผลไม้หลังกินอาหาร ในผลไม้มีน้ำตาลฟรุกโตสอยู่ซึ่งเป็นตัวสำคัญเลย ที่ตับจะเปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์แล้วไปเกาะอยู่ที่ตับทำให้เป็นไขมันพอกตับ อย่างที่สองดื่มนมก่อนนอน ในนมมีพลังงานและไขมันมีทั้งน้ำตาล ถึงแม้ว่าจะเป็นนมจืดก็มีน้ำตาลแลคโตส เมื่อรับน้ำตาลเข้าไปในร่างกายก็จะทำงานหนัก แล้วสุดท้ายนะครับ ใช้พลังงานไม่หมด และเมื่อคุณนอนมันก็จะไปสะสมอยู่ที่ตับของคุณ อย่างที่สามคนเป็นเบาหวานเสี่ยงไขมันพอกตับ มากกว่าคนอื่นนะครับ คนเป็นเบาหวานชอบกินของหวาน ผลไม้รสหวานยิ่งถ้าเป็น combo set ด้วย ยิ่งของทอดปิ้งย่างก็จะทำให้ร่างกายของคุณ อักเสบตับยิ่งทำงานหนัก เพียงแค่คุณปรับพฤติกรรมออกกำลังกายดื่มน้ำให้เพียงพอ ที่สำคัญนะครับ กินน้ำมันปลา น้ำมันมะกอก จะดีมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่หรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ